ครับผมเขยอีสานใต้ครับ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมก็มาตามต่อความฝันของคุณพ่อแหล่ครับ พ่อแหล่เพิ่นก็ฝันโค้งสุดท้ายพอดีครับก็คือในคลิปแรกผมก็มาตามให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วเนาะครับได้ลงคลิปไปแล้วครับ เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาคุณพ่อแหล่ก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นคนหนึ่งเนาะครับแต่อันนี้คุณพ่อแหล่เพิ่นมาฝันโค้งสุดท้ายพอดีครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางของคุณพ่อแหล่นำกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ ครับ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้คือพ่อถอดเสื้อแล้วพ่อ
<laughs> ฮ้อน อากาศร้อนลืม ฝนก็บ่ตก
เอออากาศร้อนแฮงเนาะ ครับ แล้ว
อัดมื้อนั้นเนาะ
ฝันว่าจั่งใดเนาะพ่อโค้งสุดท้ายนี่
เอารถ
เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่พ่อ
อัน หันว่ามีคนพ่อใหญ่ฟังนั่นแล้วขับรถข้ามน้ำมาเอารถนิสสัน มาเมื่อเช้า
ครับ
กำลังตัดข้าวโพดอยู่เอ้า
ครับ
คือข้ามน้ำมาได้เนาะว่าเลย มาจะส่งหยังแล้วมาส่งของคนน่ะ
ครับ
เลยหวดยามไปพ่อใหญ่หอมตัวนี่ว่าคนเคยสมัยแต่ก่อนเคยอาศัย กัน เพิ่นมาเฮ็ดแตงโม
ครับ
เพิ่นมีรถมีลา
ครับ
เคยฝันเห็นเพิ่นเอ้าฝันเห็นเรา
อืม อ๋อก็คือพ่อฝันว่า คุณตาหอมบ่ครับ
พ่อใหญ่หอม
ตาหอมเพิ่นขับรถข้าม
เออ ข้ามน้ำมาเลย
เขื่อนมาเลย
เลยว่าห่วยหยังกูข้ามมาได้วะ
ข้ามเขื่อนมาจอดตรงที่พ่อ
ปลูกข้าวโพดพอดีเออ
ปลูกข้าวโพดอยู่ ในความฝันนี่พ่อนั่งอยู่ตรงที่ว่าปลูกป่าข้าวโพด
ป่าข้าวโพดเลยดิกำลังตัดข้าวโพดอยู่ยามมื้อเช้า
ครับ
ห่วยแม่นบ่ว่าข้ามมาไหนคือรถข้ามไหนมาได้
ครับรถเหาะมาเลยบ่พ่อ
แล้วเห็น มาเลยดิขึ้นฝั่งมาเลยดิขึ้นฝั่งก็นั่งอยู่ในป่าข้าวโพดพอดี
ครับ
เอ้ามาทางไหนเจ้าคุณมาทางนี้ได้ <laughs> บ่ไหวเลย
ครับ
โอ้ยมาส่งของเราว่ะตกใจตื่นเลย ในความฝันน่ะ
อืม
เลยไปหาเรา
อ๋อก็คือที่พ่อพายเรือไปนี่คือไปเบิ่งทะเบียนรถบ่ครับ
แม่นไปถามมือ
พายเรือข้ามน้ำไปน่ะ
<laughs> ว่าหาเราอยู่เลยดิ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับก็คือพ่อแหล่เพิ่นฝันครับ เพิ่นฝันแล้วผมก็มาหาเพิ่นครับ แล้วมื้อครับ
บ่เคยฝันจักเทื่อเด้
มื้อ
น้อยที่ฝัน
ครับมื้อเช้านี้ผมมาหาพ่อแหล่ครับท่านผู้ชม แล้วพ่อแหล่บอกว่าเพิ่นฝันว่า เห็น พ่อใหญ่หอมครับ เพิ่นขับรถข้ามแม่น้ำมาครับมาจอดตรงที่ว่าป่าข้าวโพดที่พ่อแหล่ปลูกไว้นะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็เลยถามว่า จำทะเบียนรถได้บ่ครับ ผมว่าจังซี่เนาะ พ่อแหล่ว่ายังจำบ่ได้พ่อแหล่ก็เลยว่าเดี๋ยวมื้อแลงสิพายเรือข้ามไปเบิ่งทะเบียนรถให้ครับ แล้วพ่อแหล่ก็พายเรือข้ามแม่น้ำไปครับ
เออครับอ่างอยู่นานไปเลยนะครับนี่
ครับเพิ่งกลับมาเนาะพ่อเนาะ
เออเพิ่งรู้สึก <laughs> เมียก็เริ่มแก้มา ท่านใส่เสือ
ครับตัวเลขมันสิตัวนี้บ่พ่อเนาะมันยากยากแท้เนาะ
ไปถามเราอยู่ว่า เคยเพิ่นว่าเคยอยู่เด้อเคยได้
ครับ
มาเลย รถก็พอดีรถก็สีคือในความฝันเลยรถเรา
ครับ
ความฝันสีเหลืองเนาะ
ครับ
ไปถามเลยถ้าถามทะเบียนรถว่าเท่าไหร่ 972 ตัวสองตัวสามตัว
อ๋อก็คือไปถามเราอยู่บ้านเลย
ถามเลยเห็นพอดีเราอยู่พอดีถาม โอ้ยว่าจะเป็น
972
เออ อายุก็67
อายุเรา67 ปี
ครับ67
อืมก็บ่แน่เด้อเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
เพราะว่าตัวเลขนี่กว่าสิได้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยบ่เคยว่าอีหลีบ่ค่อยได้ฝันดอกนี่แต่นี่แหละมาฝันช่วงนั่นล่ะเขาเที่ยวเขาสิกูดนั่นน่ะเอ้ยฝันมันเนาะ จังได๋วะสมองบ่ได้เลยบ่วะ
ครับ
ฝัน
อืม ก็คือว่าพ่อแหล่ ความฝันพ่อแหล่นี่รอบนี้คือบ่เคยฝันจักเที่ยครับ ลักษณะแบบนี้เนาะ
บ่เคยฝันเห็นทะยายหอมจักเทื่อจักปีมานี่10 20ปีเลยแต่สมัย เรามาเฮ็ดปลูกแตงโมเรา สมัยก่อนเราบ่มีเรือมีหยังเราเอาเรือผมแหละขี่แต่ก่อนเดี๋ยวว่ามีรถแล้ว
ครับครับ
สบายแล้ว ฝันเห็นเราเนี่ยไหนคือถอดเราวะดูบ่ได้นะคนเนี่ยไปคนเราฟังสาเอาฟังอ่าง
ครับ ไอ้พ่อแหล่ไปถึงแล้วก็เราถามบ่มาหยัง
เออ ว่าก็ถามแล้วว่ายังบ่เคยเห็นมาจักเทื่อว่าโอ้ย พวกไม่ไงหรอกว่า ไปถามเรา
เคยฝันเห็นเจ้าวะ
เออฝันเห็นเจ้าด้วยฝันเห็นรถคันนั้นว่ะทะเบียนไหนก็เลยถามทะเบียนถามหยัง
คือไปถามนี่ถามแต่อายุกับทะเบียนรถบ่พ่อแหล่
รถก็บ่อยู่ดอกรถใส่อยู่บ้านลูกชายเอาไปคือบ่เห็นรถ
ครับครับ
เห็นแต่ลูกเป็นนั่งกินกาแฟอยู่
อืม
ถามแล้วก็ว่าดิ
ครับ
อาจารย์เพิ่นถามด้านก็ต้องทำ
ครับ พ่อแล้ว นอกเหนือจากเลขทะเบียนรถครับ เลขอายุของคุณตาหอม พ่อมักเลขอีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
67 68นี่แหละ67 68นี่นะ
อ๋อ ก็คือพ่อตีให้คือ68แต่ส่วนเลขทะเบียนรถก็คือ 7 972เนาะพ่อเนาะ972แต่มักนี่คือ67 68 9 กับ 6 ก็ตัวเดียวกันเนาะ ที่ว่า 972 ถ้าตัดก็ 9 97 67 72 ซี้เนาะพ่อ 92 ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเพิ่นไปตัดเอาเนาะ ครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับความฝันของคุณพ่อแหล่ครับท่านผู้ชมครับ ก็มีแค่สามหางเนาะพ่อเนาะ สามหางครับท่านผู้ชมครับ
972 67 68 ตัดเอาเบิ่ง
ครับ ว่า 67 นี่ก็อายุของ
พ่อใหญ่หอม
อายุของพ่อใหญ่หอม ครับ 68 นี่ก็เลขมัก
เลขมัก เลขมักอยู่ มักอยู่ 68
ครับ
68 67 นี่สิมักอยู่
ครับ
แต่ในความฝันนั่นเก่าว่ารถแล้วก็ต้นได้นำเอาทะเบียนรถ <laughs> พาไปถามเลยดิ
ครับ
มันจะว่ามาหยังกับรถตะแหล่ โอ้ย กูมาเลย 10 ปี 20 ปีก็นั่งพายเรือข้ามมาเลยว่ะ
ครับ ครับ
มีโชคมีลาภไง
อันนี้รถมันเหาะเลยเนี่ยพ่อเนาะ
รถลอยข้ามน้ำมาจังได๋เนี่ย บ่มีทางเลยว่ะ
ครับ
นั่งอยู่ห้วยคูว่าจะมื้อเช้า
ไปเฮ็ดคลิปหลายๆ คนก็บ่เคย เขาก็บ่เคยฝันแบบนี้เด้อพ่อ ส่วนมากเนาะ ก็แล้วแต่ความฝันของไผของมันเนาะ
ตื่นแต่เช้าบ่เห็นรถมาทางนี้เทื่อนะ ตอนนั้นกูมาถึงลงมาลุ่มตัวนี่ขึ้นจากน้ำมาเนาะ
ครับ
ตกใจสะเดือดดงเลยตัว ในความฝัน
ก็คือช่วงนั้นนี่พ่อกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับ
ไปคอกงัวแน่ ตัดข้าวโพด
ในความฝันน่ะ
ตัดข้าวโพด อ๋อ ตัดข้าวโพดที่ไปขาย
ครับ ครับ ในความฝันคือกำลังตัดข้าวโพดอยู่ ครับ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะคุณพ่อเนาะ ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับความฝันของคุณพ่อแหล่ครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็ขอบคุณพ่อแหล่หลายๆ ครับผม ครับ ที่มาแบ่งปันแนวทางในโค้งสุดท้ายนี้เนาะพ่อ ครับ
มันเดือนเกิดพอดีนะ เดือนมิถุนานี่ เดือนเจ้าของเกิดพอดีนะ ดวงคือสิคิดว่า
ดวงกำลังมาเนาะพ่อเนาะ
อันฝันพอได้ก็ อันสิได้ก็ อันพอได้ก็ได้เลย บ่ได้เทื่อ คิดว่าคือ
ครับ ก็คือพ่ออยู่บ้านนี่แบบว่าเวลาไปขายข้าวโพดหรือว่าเฮ็ดอีหยังก็ <coughs> บ่พอได้มันก็ได้แม่นบ่พ่อ จังซี่ตัวเขาเอิ้นว่ามีโชคแล้วพ่อ บ่โชคทางใดก็ทางหนึ่ง
บ่สิขาดก็ขาดแล้ว ฮ้องนำก้นเลยแหล้ว
ครับ ครับ ครับ
ดวงกำลังสิเข้าบ่ ครับ เสียงมันก็น่างวดนี้
ครับ ครับ
ค่ะ มาเบิ่งเลขฝันของพ่อแหล่เนาะค่ะ พ่อแหล่ฝันว่าหมู่บ่ได้พ้อกันมาโดนเนาะค่ะ บ่ได้พ้อกันมาหลายปีแล้ว แต่ในความฝันก็คือขับรถเหาะข้ามแม่น้ำมาเลยเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านหมู่ของพ่อแหล่กับพ่อแหล่สิอยู่คนละฝั่งของเขื่อนเนาะค่ะ เขื่อนก็กว้างเนาะค่ะ บ้านอยู่คนละฝั่ง แต่หมู่มาส่งของบอกว่าเอาของมาส่ง แล้วก็ขับรถเหาะข้ามแม่น้ำมาเลยเนาะค่ะ คุณพ่อแหล่ก็บ่รู้จักทะเบียนรถเนาะค่ะ รู้แต่ว่าเป็นรถคันสีเหลือง ก็เลยพายเรือข้ามฝั่งเนาะค่ะ ในความจริงเนาะค่ะ หลังจากที่ตื่น ก็เลยพายเรือข้ามฟากไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะค่ะ คนที่อยู่ในฝัน คนที่ขับรถมา หมู่ของพ่อแหล่ก็บอกว่าเลขทะเบียนรถก็คือ 972 972 สามตัวเนาะค่ะ ก็อย่าลืมตัดเล่นนำเนาะค่ะ ก็คือ 97 72 92 ส่วนอายุคนที่ขับรถหมู่เนาะค่ะ ก็คือ 67 ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ 67 97 มันก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ แต่ว่าเลขที่คุณพ่อแลมักก็คือ 68 972 67 68 16 มิถุนายน 65 ก็คือแนวทางความฝันของพ่อแล โค้งสุดท้ายก่อนเลขออกเนาะค่ะ แต่คำแก้วสิให้เบิ่งคุณพ่อแลฝันต่องวดไว้เนาะค่ะ คุณพ่อแลฝันต่องวดไว้ตั้งแต่หลังจากเลขออกเนาะค่ะ ฝันต่องวดไว้ก็หางเดียวเนาะค่ะ ก็คือ 419 419 ก็ตัดแล้วก็กลับเล่นด้วยเนาะค่ะ บ่ว่าแต่เป็น 41 49 19 แต่ถ้าท่านผู้ชมเบิ่งดีๆ 19 กับ 79 มันก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ เพราะว่า 1 กับ 7 มันก็เป็นตัวเดียวกัน คล้ายๆ กัน มาฝันโค้งสุดท้ายก็ 97 คือกันเนาะค่ะ 972 67 68 ฝันต่องวด 419 พ่อแลเนาะค่ะ ฝันแม่นพอสมควรเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ 02 ตรงๆ พิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ มักก็นำไปเสี่ยงโชคได้ 16 มิถุนายน 65 ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆ ค่ะ